เราจะมีงานประมูลกันในวันที่ 1 กุมภานี้นะครับรอบนี้ก็เลยอยากจะขอนำสินค้าที่เป็นไฮไลท์มาอวดให้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นชิ้นนี้เลยครับ เป็นบาตรพระจะสังเกตว่ารูปทรงอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นของไทยใช้เลย ลวดลายที่เราเห็นเนี่ยชิ้นนี้จะเป็นลายอักษรโซ่นะครับ อักษรโซ่เองเนี่ยก็เขียนแบบมีหลากหลายดีไซน์มากนะครับ ตัวบาตรเองเนี่ยนะฮะ shape form เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานสั่งพิเศษจริงๆ เราจะเห็นลวดลายที่เป็นลายค่อนข้างจะเป็นลายกระเดียดจีนค่อนข้างเยอะนะฮะลายที่เราเห็นเนี่ยก็คือลายอักษรโซ่ลายค้างคาว แล้วก็ก้อนเมฆนะฮะอย่างอักษรโซ่เนี่ยก็เป็นเรื่องของอายุยืน ก้นภาชนะเนี่ยเราจะสังเกตว่าโอ้โหลายเขาวิจิตรบรรจงมากตัวกระเบื้องก็คุณภาพดี เนื้อมันจะขาวใส แล้วตัวครามเองเนี่ยก็ครามค่อนข้างสีค่อนข้างสด ฝีแปรงเนี่ยค่อนข้างจะคมชัด คือตัวเซตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวถาดรองแล้วก็ตัวบาตรแล้วก็จะมีฝา ชิ้นเนี่ยน่าจะเป็นของที่ทำมาเป็นของที่ระลึกมากกว่านะครับไอ้เรื่องการใช้งานจริงเนี่ยคงอาจจะค่อนข้างไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะว่าโครงสร้างของตัวบาตรเองเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็หนักมากๆก็ตามโครงสร้างเขาเลยนะครับในการขึ้นรูปงานชิ้นนี้ต้องบอกว่าฝีมือเขาดีมากๆสมมาตรของตัวภาชนะเนี่ยค่อนข้างดีมากเลย ตัวงานเครื่องลายครามของงานประมูลรอบนี้ต้องบอกว่าหลายชิ้นมีความสวยงามมากนะครับ หลายชิ้นมีฝีแปรงต้องบอกว่าสุดยอดนะขยันเขียนมากแล้วก็ตัว pattern ต่างๆเนี่ยเราจะได้เห็นนอกเหนือไปจากงานปกติที่เราเห็นกัน อยากจะให้มาลองมาดูมาชมกันนะครับ